สวัสดีนะคะ อาจารย์นันทวรรณเทิดไทยนะคะ จากภาควิชาพัฒนาผลิตภัณฑ์คณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องในส่วนของงานวิจัยในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งก้อนนะคะ ซึ่งตัวน้ำผึ้งเองเนี่ยทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยนะคะ น้ำผึ้งก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราสามารถนำมาบริโภคเป็นทั้งได้ทั้งอาหารแล้วก็ยานะคะ เนื่องจากว่าจะมีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพเนี่ยหลากหลายกลุ่มด้วยกันนะคะ ซึ่งสามารถที่จะออกฤทธิ์ทั้งการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ สารต้านการอักเสบหรือว่าสารต้านไวรัสนะคะ ซึ่งก็จะมีคุณสมบัติที่ดีมากๆเลย ซึ่งโดยในแง่ของการผลิตเนี่ยทั่วโลกเนี่ยน้ำผึ้งก็มีการผลิตที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านตันต่อปี แต่ว่าก็คือด้วยในแง่ของในเมืองไทยเอง ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการใช้งานของน้ำผึ้งเป็นสารให้ความหวานเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแพร่หลายนัก ทั้งๆที่น้ำผึ้งเองก็เป็นวัตถุดิบทางการเกษตรที่มีศักยภาพสูง ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าการใช้งานของน้ำผึ้งเองเนี่ยมันมีปัญหาในในแง่ของความเหนียวหนืด เวลาที่เราใช้เราจะรู้สึกเลยว่าเวลาเราเทน้ำผึ้งเนี่ยมันจะหกเลอะเทอะนะคะ แล้วมันก็จะเหนียวเหนอะหนะเราจะต้องไปล้างมือไม่สะดวกในการพกพาแล้วเวลาที่เราจะใช้อยากได้หนึ่งช้อนเวลาเทมาบางทีก็ล้นนะคะ ด้วยความที่มันเป็นของเหลว ตัวนี้เองเนี่ยนะคะ หรือว่าการเก็บนานๆนะคะ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง การตกผลึก การเปลี่ยนสี ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและทำให้การบริโภคน้ำผึ้งเนี่ยอยู่ในวงที่ไม่กว้างขวางเท่าที่ควร ดังนั้นผู้ประกอบการธุรกิจเลี้ยงผึ้งเองเนี่ยจึงมีความประสงค์ในการที่อยากที่จะกระตุ้นการบริโภคน้ำผึ้งให้มากขึ้น เพื่อที่ธุรกิจการเลี้ยงผึ้งก็จะได้เติบโตตามไปด้วย โครงการนี้เราก็เลยสนใจในเรื่องของการแปรรูปน้ำผึ้งให้อยู่ในลักษณะที่เป็นก้อนเพื่อที่จะสะดวกต่อการใช้งานให้มากขึ้น แต่ว่ายังต้องคงคุณลักษณะหรือคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งในแง่ของสุขภาพยังคงอยู่ และในโครงการนี้เองเนี่ยเราก็จะมีได้รับเงินทุนวิจัยจากทางสวก.กิจกรรมที่เกิดขึ้นในโครงการวิจัยนี้ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ขั้นตอนด้วยกัน ก็ตั้งแต่เรื่องของการศึกษาคุณภาพของน้ำผึ้งเบื้องต้น แล้วก็นำมาสู่การออกแบบตัวกระบวนการที่จะทำให้น้ำผึ้งเนี่ยเปลี่ยนลักษณะจากของเหลวให้อยู่ในรูปของของแข็ง โดยที่มีการใช้ทั้งกระบวนการที่ดึงความร้อนออกโดยใช้ความร้อนจากไมโครเวฟ การใช้ระบบของสูญญากาศเข้ามาช่วย รวมถึงเรื่องของการระเหิดและการเทคโนโลยีในเรื่องของการสร้างเม็ดบีชเข้ามา หลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นการตรวจสอบคุณภาพของน้ำผึ้งก้อน เพื่อที่จะยืนยันว่าน้ำผึ้งนั้นมีคุณภาพที่เหมาะสม แม้ว่าจะผ่านการแปรรูปเป็นน้ำผึ้งก้อนแล้วก็ตาม และขั้นตอนสุดท้ายก็คือเรื่องของการสรุปผลการวิจัย และนำไปสู่การถ่ายทอดเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นหลักๆตัว output ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นตัวเทคโนโลยี หรือเป็นตัวกระบวนการผลิตน้ำผึ้งก้อนให้กับผู้ประกอบการ จุดประสงค์หลักของโครงการนี้ก็คือเพื่อที่จะออกแบบตัวกระบวนการผลิตสำหรับผลิตภัณฑ์ต้นแบบของน้ำผึ้งก้อนที่สามารถที่จะละลายได้ในน้ำร้อนหรือว่าในเครื่องดื่มชงร้อนนั่นเอง งั้นในกิจกรรมที่หนึ่งที่เราทำการตรวจสอบคุณภาพของน้ำผึ้งเราก็จะพบว่าหลักๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าน้ำผึ้งเป็นหนึ่งในสารให้ความหวาน เพราะฉะนั้นแน่นอนองค์ประกอบหลักของน้ำผึ้งก็จะเป็นในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตที่มีมากจนถึงกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในนั้นจะหลักๆเลยก็จะเป็นส่วนที่เป็นน้ำตาลผสมกับเป็นสารให้ความหวาน โดยน้ำตาลทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ หกสิ สิบเจ็ดถึงหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในน้ำตาลทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำตาล reduce แต่ว่าลักษณะแม้ว่าจะเป็นสารให้ความหวานแม้ว่ามันจะเป็นน้ำตาลแล้วรู้สึกว่าคนจะรู้สึกว่าไม่ดีนะมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อน้ำตาลแต่ว่าน้ำผึ้งนั้นจัดเป็นสารให้ความหวานที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำหรือค่า จี ไอ ค่า glycemic index ต่ำเพราะฉะนั้นเมื่อค่า จี ไอ ตัวนี้ต่ำนั่นก็หมายความว่าเมื่อเราบริโภคน้ำผึ้งเนี่ยการปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในเลือดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพของผู้บริโภคนั่นเองเมื่อเราได้ศึกษาเทคโนโลยีในเรื่องของกระบวนการขึ้นรูปซึ่งอยู่ในระหว่างการจดอนุสิทธิบัตรนี้ก็มีอย่างที่บอกไว้ก็คือใช้เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นการให้ความร้อนที่หลากหลายซึ่งเราพบว่าจากการวิจัยนี้จำเป็นต้องใช้กระบวนการผลิตที่ผสมผสานกันหลายเทคโนโลยีเพื่อที่จะสามารถขึ้นรูปให้เป็นก้อนและยังคงลักษณะก้อนนั้นอยู่ได้ในที่นี้นะคะในในโครงการวิจัยนี้ก็สามารถที่จะผลิตน้ำผึ้งออกมาได้ก็คือรูปแบบที่หนึ่งเป็นน้ำผึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ได้ผสมสารใดๆนะเป็นน้ำผึ้งบริสุทธิ์กับอีกอันนึงก็จะขึ้นรูปขึ้นมาโดยใช้น้ำผึ้งนั้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าต้องการใช้ stabilizer เข้ามาช่วยเพื่อให้เกิดความคงรูปมากขึ้นตัวนี้ก็จะเป็น stabilizer ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวน้ำผึ้งเอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือลักษณะของน้ำผึ้งก้อนที่ได้เมื่อเรานำมาตรวจสอบคุณภาพเพื่อเปรียบเทียบระหว่างน้ำผึ้งก้อนกับน้ำผึ้งวัตถุดิบเริ่มต้นนะคะเราก็จะพบว่าหลักๆแล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงคุณภาพมากมายสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของน้ำตาลเมื่อจากน้ำผึ้งวัตถุดิบนะคะเมื่อมาทำเป็นน้ำผึ้งก้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นแน่นอนเราใช้การไล่น้ำออกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความเข้มข้นของปริมาณน้ำตาลเนี่ยเพิ่มขึ้นก็จะทำให้หวานมากขึ้นก็จะใช้น้อยลงนั่นเองแต่ว่าที่สำคัญนะคะที่เราต่างหลายคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะเมื่อน้ำผึ้งของเราคุณภาพดีๆตั้งแต่ตอนเป็นวัตถุดิบเมื่อทำเป็นก้อนแล้วเนี่ยจะมีผลอย่างไรต่อค่าดัชนีน้ำตาลนะคะซึ่งงานวิจัยนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าค่าดัชนีน้ำตาลนั้นอยู่ในช่วงประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเก้า เมื่อเราผ่านการแปรรูปเป็นน้ำผึ้งก้อนแล้วซึ่งยังต่ำกว่า ห้าสิบห้า นะคะก็อยู่ในเกณฑ์ของค่าอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังคงคุณลักษณะที่ดีต่อสุขภาพของน้ำผึ้งอยู่นั่นเองคราวนี้อาจจะเราอาจจะกังวลกันว่าเอ๊ะเมื่อน้ำผึ้งผ่านการแปรรูปไปแล้วเนี่ยกลิ่นรสของน้ำผึ้งจะเป็นอย่างไรนะคะเราก็ทำการตรวจสอบโดยใช้เครื่อง Electronic Nose หรือ e-Nose นั่นเองโดยทำการศึกษาโครมาโตแกรมของน้ำผึ้งภาพบนสุดภาพ A นะคะจะเป็นของน้ำผึ้งน้ำผึ้งวัตถุดิบนะคะ B boy กับ C cat ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของน้ำผึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับน้ำผึ้งที่ผสม stabilizer เราก็จะเห็นว่าโปรไฟล์นะคะเราเห็นตัว peak นะคะที่มีความต่างกันอยู่ในบางจุดแล้วก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่ในบางจุดเพราะฉะนั้นมันก็ยังคงลักษณะของความเป็นน้ำผึ้งอยู่เพียงแต่ว่ามันก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันเมื่อนำไปวิเคราะห์ค่าทางสถิตินะคะโดยใช้เทคนิคทาง พี ซี เอ เราก็จะพบว่าทั้งน้ำผึ้งวัตถุดิบน้ำผึ้งก้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำผึ้งก้อน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะมีลักษณะที่มีความโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไปเราก็เริ่มกังวลว่าเอ๊ะแล้วที่มันโดดเด่นที่มันแตกต่างกันออกไปเนี่ยมันดีหรือไม่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยนำตัวอย่างที่เป็นน้ำผึ้งวัตถุดิบมาเปรียบเทียบกับน้ำผึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังการขึ้นรูปเป็นก้อนแล้วทดสอบกับผู้บริโภคเพื่อที่จะยืนยันว่าเอ๊ะในแง่ของคนแล้วเนี่ยนะคะเมื่อเขาบริโภคเขารู้สึกอย่างไรกับตัวลักษณะของน้ำผึ้งสดแล้วก็น้ำผึ้งก้อนแล้วก็พบว่าคะแนนความชอบนะคะในทุกๆคุณลักษณะไม่ว่าจะเป็นลักษณะปรากฏภาพรวมนะคะสีกลิ่นน้ำผึ้งกลิ่นรสโดยรวมความหวานและความชอบโดยรวมเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยในทางสถิตินะคะระหว่างน้ำผึ้งสดและน้ำผึ้งก้อนเพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่าแม้ว่าตัวกลิ่นรสของน้ำผึ้งทั้งสองตัวเนี่ยมีความต่างกันอยู่ในบางส่วนแต่ว่าไม่ได้มีผลต่อการยอมรับคือคนอาจจะชอบทั้งสองแบบนั่นเองเมื่อเราศึกษาอายุการเก็บเก็บที่อุณหภูมิศูนย์องศานะคะในกรณีที่เป็นน้ำผึ้งร้อยเนื่องจากว่าน้ำผึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นรูปก้อนเนี่ยไม่สามารถที่จะคงรูปได้ที่อุณหภูมิห้องค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟต่ออุณหภูมิเพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องเก็บที่อุณหภูมิต่ำที่ศูนย์องศาเซลเซียสเราทำการศึกษาเป็นเวลาแปดสัปดาห์ก็จะพบว่าในเรื่องของการละลายเนี่ยนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าการละลายในช่วงสามสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยมันมีการละลายที่เร็วยิ่งขึ้นการบ่งบอกว่าน้ำผึ้งเนี่ยน้ำผึ้งก้อนเริ่มมีการอ่อนตัวหลอมตัวนะคะทำให้การเวลาในการละลายเนี่ยลดน้อยลงเพราะฉะนั้นความเป็นรูปการขึ้นรูปในลักษณะของก้อนเนี่ยก็ดูจะเริ่มเสียไปจุดนี้และในกรณีที่สองก็คือว่าถ้าเราขึ้นรูปโดยใช้ stabilizer เข้ามาช่วยเป็นน้ำผึ้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราสามารถที่จะเก็บได้ที่อุณหภูมิห้องในที่นี้ก็เลยศึกษาที่อุณหภูมิสามสิบองศาเซลเซียสเป็นเวลาแปดสัปดาห์เช่นกันเราก็จะเห็นว่าการละลายเนี่ยจะใช้เวลาน้อยลงในช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายในเรื่องของเราใส่ก็เลยจะเห็นได้ชัดว่าตรงนี้แสดงถึงการหลอมของตัวน้ำผึ้งก้อนแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งถ้าจำได้ก็จะเห็นว่าการละลายของน้ำผึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะละลายได้เร็วนะคะใช้เวลาประมาณสามสิบกว่าวินาทีแต่ในส่วนของน้ำผึ้งที่ผสม stabilizer ด้วยความที่เราใส่ stabilizer เข้าไปนะคะเราต้องการให้เขาคงรูปให้ได้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการละลายก็จะละลายได้ยากขึ้นก็อาจจะเป็นข้อเสียของการที่เราผสมตัว stabilizer เข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากตัวนี้เสร็จแล้วก็ในเรื่องของการออกแบบของตัว packaging เพื่อให้มันสอดคล้องกับคุณลักษณะของน้ำผึ้งก้อนเนื่องจากลักษณะของน้ำผึ้งก้อนตรงนี้ค่อนข้างมีความไวต่อความชื้นและความไวต่ออุณหภูมินั้นเราก็จะออกแบบลักษณะของน้ำผึ้งเนี่ยให้ลักษณะเหมือนคล้ายๆกับเป็นเป็นลักษณะแผงยานะคะแผงยาแคปซูลที่หัวหนึ่งแผงเนี่ยประกอบด้วยกันทั้งหมดสิบเม็ดด้วยกันก็จะบรรจุแยกกันนะในแต่ละช่องก็จะเป็นประกอบด้วยน้ำผึ้งก้อนเนี่ยหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนเพราะฉะนั้นในหนึ่งแผงก็มีทั้งหมดสิบก้อนการบริโภคก็จะแนะนำให้บริโภคครั้งละ หนึ่งถึงสอง ก้อนถ้าไม่ได้ชอบหวานก็หนึ่งก้อนก็เพียงพอแล้วถ้าบางคนติดหวานหน่อยก็อาจจะต้องเป็นสองก้อนนี่เป็นต้นนะคะนี่ก็จะเป็นด้านหลังนี่ก็จะเป็นด้านหน้านะคะบอกในเรื่องของคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็การใช้งานเราให้ชื่อว่าผลิตภัณฑ์นี้คือ Honey Bee Ball ค่ะงั้นโดยสรุปก็คือว่าเราสามารถที่จะพัฒนาสูตรขึ้นมาได้ทั้งหมดสองสูตรด้วยกันสำหรับน้ำผึ้งก้อนการใช้น้ำผึ้งก้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ทำให้เราไม่สามารถที่จะคงรูปของน้ำผึ้งก้อนได้ ที่อุณหภูมิห้อง แต่เราสามารถคงรูปของมันได้ที่อุณหภูมิต่ำ ศูนย์ถึงสี่ องศาเซลเซียสอย่างน้อย สี่ สัปดาห์ ในส่วนของการที่เราต้องการที่จะทำให้น้ำผึ้งเนี่ยคงรูปได้ที่อุณหภูมิห้องหรืออุณหภูมิประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียสเนี่ยเป็นเวลาอย่างน้อย ห้า สัปดาห์จำเป็นต้องใช้ stabilizer การใช้ stabilizer ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้ค่าดัชนีน้ำตาลหรือค่า จี ไอ ตัวนี้ลดลงก็จะยิ่งเป็นผลดีต่อตัวสุขภาพของผู้บริโภคเอง แต่ว่าส่งผลทำให้การละลายของน้ำผึ้งก้อนเนี่ยช้าลง โดยตัวกระบวนการเองที่ได้จากตรงนี้ เทคโนโลยีคร่าวๆก็คือเริ่มต้นจากการใช้น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมกับ stabilizer ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเราจะใช้น้ำผึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หลังจากนั้นแล้วทำการให้ความร้อนเพื่อดึงปริมาณน้ำออกนะคะ ลดปริมาณน้ำลง หลังจากนั้นแล้วจึงทำการบรรจุในบล็อกพิมพ์เพื่อขึ้นรูปเป็นทรงกลมทำการแช่เยือกแข็ง แล้วทำการอบแห้งไล่ความชื้นอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะได้เป็น Honey Bee Ball ของเราออกมา ก็สุดท้ายแล้วจะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์กรมหาชนและบริษัทบาริฟาร์มนะคะ ที่สนับสนุนการทุนวิจัยแล้วก็วัตถุดิบสำหรับโครงการวิจัยนี้นะคะ สุดท้ายต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ